ในช่วงเย็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จทรงเข้าร่วมงานถวายพระกระยาหารค่ำ ซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีความหลากหลาย และมีความสำคัญต่อประเทศไทย พระองค์เดินทางไปสู่สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนๆของประเทศไทย ที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานมีความสำคัญอย่างยิ่งความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจและความเข้าใจ ซึ่งเพิ่มพูนจะเป็นการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทย-จีน ซึ่งมีประวัติศาสตร์มายาวนาน 50 ปีที่นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จทรงเข้าร่วมงานถวายพระกระยาหารค่ำที่มหาศาลาประชาชน พระองค์เดินทางไปเพื่อตอบคำเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีความหลากหลาย และมีความสำคัญต่อประเทศจีน การเข้าร่วมนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีในการส่งเสริมความเข้าใจและความเข้าใจของประชาชนทั้งสองประเทศที่จะมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีความสำคัญต่อกันอย่างยิ่ง